เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับกลับกันมาอีกครั้งกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับวันนี้ก็จะมาทำคลิปตัวละครฮีโร่อีกแล้วไม่ต้องห่วงมีตามมาอีกเยอะแน่นอนเพราะว่ามันกิจกรรมมันเข้ามาทีอะตัวละครมันก็เยอะนะครับขั้นต่ำก็5ตัวไม่รวมพวกตัวละครเก่าๆที่ว่าได้ EZA เพิ่มด้วยนะว่าผมทำไปแค่ตัวของทังก๊อตเองที่เหลือเนี่ยมีอีกบานเลยวันนี้นะครับจะมารีวิวตัวละครที่ผมคิดว่าเก่งที่สุดแล้วมั้งในบรรดาตัวละครตัวร้ายอ่ะอาจจะไม่ที่สุดหรือไม่ก็ตามแต่ว่าก็เก่งอันดับต้นๆเลยของตัวละครตัวร้ายที่มาจาก dragon ball heroes ก็คือตัวละครตัวนี้นะครับ Dark King Demigra ผมจะขอเรียกกันว่าไอ้ Demigra แมงป่องแล้วกันเพราะว่าแขนมันใหญ่มากแล้วก็หางเหมือนหางแมงป่องเลยมาเริ่มดูความสามารถกันอย่างแรกก็คือผู้นำนะครับผู้นำเนี่ยนำให้กับทีมของ Demonic Power แต่ว่านำแค่ 130% ไอ้ตัวนี้มันจะมีความเกี่ยวข้องกับพวกพลังปีศาจเนาะ Demonic Power อะไรอย่างงี้ไอ้ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าเล่นในทีมหลอดสลักได้นะส่วนตรงท่าไม้ตายของเจ้านี่นะครับท่าไม้ตายมันจะเป็นการ Greatly Raise ATK ก็คือเพิ่ม damage ตัวเอง 50% 1 turn แล้วก็จะทำการเพิ่ม defense ให้กับตัวละครฝ่ายตัวร้ายเนี่ยเป็นเวลา1 turn ด้วยเช่นกันซึ่งเพิ่มแค่ตัวเพื่อนนะครับที่เป็นตัวร้ายแต่ว่าตัวเองไม่นับดังนั้นเนี่ยถ้าไม่ตายสามารถ support เพื่อนได้ sup แบบ sup เฉพาะเพื่อนไปเลยนะครับก็ถือว่าดูน่าสนใจใช้ได้นะมี damage มีบวก defense sup เพื่อนได้ต่อมานะครับ passive นะครับตัวชูโรงของเรานะครับตัวละครตัวนี้มีการตั้งต้นนะครับ passive มาให้ค่อนข้างจะหรูเลยก็คืออย่างแรกเนี่ยมีคีบวก2 ATK Defense บวก 240% ตั้งต้นถือว่าเยอะแล้วก็มีได้รับ ATK Defense เนี่ยหลังจากทำการโจมตีธาตุแม่ตายไปอีก 120% มีโอกาสให้ใช้ในการติดคิติดตัวเลย 50% แล้วก็มีลด damage ที่ได้รับนะครับติดตัวอีก 40% แล้วก็ถ้าหากว่ามันมีตัวละครที่อยู่ใน cat ของ Crossover หรือว่า Demonic Power ตัวอื่นเนี่ยอยู่ภายใน turn เดียวกันกับตัวละครตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยครับไอ Demigra แมงป่องเนี่ยก็จะได้ลด damage เพิ่มเติมไปอีก 20%แล้วมันก็จะได้รับลด damage เพิ่มเติมไปอีก 20% ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับหากว่าตัวละครทั้งหมดใน turn เนี่ยมันอยู่ในฝ่าย Extreme Class ก็คือฝ่ายตัวร้ายจะได้ลด damage ก่อนโจมตีไป 20% อันนี้ผมลืมพูดไปเป็นการแบบเอาไว้ยืนค้ำช่องหนึ่งแบบจ๋าๆเลยโดนดักหน้าจะได้ถึกขึ้นกว่าเดิมนะครับสรุปเนี่ยไอ้ตรงเรื่องลด damage นะมันมีมากสุดก็คือแบบ 80% เลยนะเว้ยซึ่งมันเยอะมากแต่ 80% ตรงเนี้ยมันจะ 80% ก็คือคุณโดนดักหน้าแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่โดนคุณไปโดนหลังยิงอะไรเงี้ยลด damage มันจะได้เต็มที่ก็คือ 60% ซึ่งเอาเข้าจริงก็เยอะอยู่ดีนะและความสามารถต่อมาเนี่ยตัวละครนี้จะมีการได้รับ ATK บวกเพิ่มอีก 40% นะครับต่อการโจมตีที่ได้รับยิ่งโดนโจมตีเยอะยิ่งตีแรงขึ้นซึ่งก็บวก damage สูงสุดที่ 140% นะครับ ต่อมาเนี่ยจะมีการบวก ATK Defense เพิ่มไปอีก 120% หากว่าตัวละครเนี่ยทำการเล่นในสล็อตที่ 1 ก็คือโจมตีช่อง 1 ใน turn ก็จะเก่งขึ้นไปอีก แต่ว่ากลับกันถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เล่นช่อง 1 ล่ะ ไปเล่นช่อง 2 ช่อง 3 เนี่ย มันก็ได้ passive ขึ้นมาใหม่เหมือนกัน นั่นก็คือการ support ให้กับฝ่าย Extreme Class นะครับ support damage เนี่ยบวก 60% แล้วก็ cri rate บวกอีก 24%ด้วย โอกาสในการ cri ให้กับเพื่อนฝ่ายตัวร้าย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันบวกให้ถึงตัวเองด้วยไง ดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากให้เพื่อนใน turn มันตี cri ง่ายนะผมว่าเอาตัวเนี้ยไปเล่นช่อง 2 ช่อง 3 ก็ดูไม่น่าเกลียดเลย เพราะว่าซับโอกาส cri ถึง 24%เนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะมากกับ cri rate ตรงนี้นะ 24% มันเยอะนะเว้ย เพราะว่าส่วนใหญ่ตัวละครในเกมที่แบบจะซับ cri rate โอกาส cri ให้เพื่อนเนี่ยมันจะไม่ได้ซับแบบประมาณ 20%ด้วยซ้ำอ่ะ มันจะแค่แบบ 7% 8% 10% อย่างเงี้ย มันจะซับน้อย มันจะต่างกับเรื่องอื่นๆไง ดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยซับโอกาส cri ให้กับเพื่อนสูงมากๆเลย เป็นตัวละครตัวร้ายที่ passive มันเก๋มากเลย ช่อง 1 ก็เฟี้ยว ช่อง 2 ก็ได้เหมือนกัน support แรงแล้วก็ได้ cri rate ให้เพื่อนด้วย น่าสนใจมากนะครับ การอัพเส้นทางเนี่ยก็อัพเบิลนำไปเลย เพราะว่ามีโอกาส cri ให้สูงอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ โอกาส cri มันก็มีติดตัวที่ high chance อยู่แล้วอะตัวผมเองนะครับ ผมปลด 1 เส้นทาง 69% ประมาณนี้ ผมใส่เบิลเวล 9 แล้วก็หลบเวล 6 ส่วน link skill เนี่ยก็พยายามดัน link Big Bad Boss ให้มันไกลที่สุดก็คือลิงเวล 7 ที่เหลือนี่ก็เป็นลิงเวลแบบเวล 4 เวล 5 นะ ไม่ได้ไกลมากแต่ก็กลางๆนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราไป test ไอ้แมงป่องกันดีกว่าว่า เป็นยังไงครับ ไอตัวพวก Demigra อะไรอย่างเงี้ยไอพวกตัวร้ายที่เป็นแนวปีศาจที่มาจากภาคฮีโร่เนี่ยมันเอาจริงๆนี่อย่ามองข้ามนะเว้ยเล่นด้วยกันแม่งแบบลิงโคตรสุดเลย ลิงด้วยกันนี่คือแบบ มันก็ไม่ต่างกับพวกตัวละครตัวร้ายปกติในทีมตึงๆเลยเอาเข้าจริงนะเพียงแค่ว่าตัวจากภาคฮีโร่อะมันสมัยก่อนนะปีก่อนนู้นๆน่ะมันไม่ได้แบบเก่งอะไรมากไงแต่ผมว่าปีเนี้ยมันมาเหนือแล้วก็เป็นปีสุดท้ายด้วย <laughs> ก็เลยแบบต้องทำเหนือๆหน่อยนะครับปีมันก็ปัจจุบันแล้วก็ควรจะเก่งอะนะฮะเนี่ยคือลิงก์ด้วยกันน่ะ พวกแบบอะไรอย่างเงี้ย Demigra ลิงก์กับอะไรเมจิกคาบูล่าอะไรอะได้ full link เลยมั้งถ้าจำไม่ผิดเกือบ full link ไม่ก็ full link อะแล้วไอ้ตัวนี้ก็ได้ ECA ด้วยเล่นด้วยกันคือแบบ บันเทิงบอกเลยเดี๋ยวรอมันมายืนลิงก์ด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวรู้เรื่องครับ นะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องทำท่า pose ปัญญาอ่อนด้วยเนี่ยไอ้เฮียเนี่ยที่มันทำท่า dab อะไรเนี่ย งงมากเลยตัวละครดูหน้าเกรงขามดูแบบดูน่ากลัวมัน dab โชว์ไม่รู้แล้วมือแม่งอย่างใหญ่เลยอะนะไม่รู้ว่าเป็นท่า pose ประจำตัวมันหรือเปล่านะครับ ตัวไม้ตายอัดหน้าซึ่ง โดนซิลด้วยนะด่านนี้มันซิลได้น่าเสียดายโอเคอย่างน้อยก็เก็บ passive ไปก่อนเพราะว่าตัวมันเองจำเป็นต้องโดนโจมตีเพื่อได้ damage เพิ่มขึ้นนะครับก็รับตีนมาก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง นะ เดี๋ยวกลับมาน่าจะได้เห็น damage แบบแรงๆ เพราะว่าเราเน้น stack ATK ไว้โดนเตะครบ 4 ครั้งใช่ไหม ยังขาดอีก 2 ครั้งนะฮะ turn หน้ากลับมาอาจจะครบ passive เลยก็ได้ โดนเตะอัดหน้า 2 ทีอย่างนี้รู้เรื่อง เอาละครับ ครั้งนี้นะครับ น่าจะได้เห็น damage แบบ full passive ด้วยนะ เพราะว่า link Big Bad Boss ทำงานแล้ว พอ link Big Bad Boss ทำงานเนี่ย defense กลายเป็น 202,000 เพราะว่าตอน turn แรกเนี่ย ตอน link ไม่ active มันแค่170,000นะครับ เดี๋ยวเราเก็บลูกแก้วไป passive ครบแน่นอนเพราะว่าเราโดนเตะอัดหน้ามาก่อน 2 ทีก็คือรวมจาก turn ที่แล้ว 4 ครั้งเป็น 6 ครั้งนะครับ ATK เต็มที่ 240%มี support จากไอ้เจ้าฟิลแดงไว้อีก โอ้โห แล้วมันหลบไงประเด็น กูไม่น่าอัพหลบเลยรู้งี้ แต่ damage 16ล้าน9แสนนะครับ เกือบ 17 ล้าน เมื่อกี้มันหลบไป 1 ทีนะครับ ติดคินะฮะ คิ high chance รับร้อย ตาย แม่งยิง 17 ล้านนะเมื่อกี้นะ คือ damage ขนาดนั้นกับตัวละครช่องหนึ่งให้เพื่อนอ่ะ ถือว่าโหดมากๆเลยนะ ผมไม่รู้ว่าที่มันหลบไปนี่มันได้ passive เพิ่มไหมเหมือนตัวอื่น แต่น่าจะไม่ได้แหละ เพราะว่า passive มันก็เขียนชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องโดนโจมตีมาก่อนอ่ะ แล้วค่อยได้ไอ ATK เพิ่มนะครับ ถ้ามันยังขาดก้อน damage อีกก้อนหนึ่งจริง 40%จริงอ่ะ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะ เพราะว่ามันจะแรงกว่านี้ได้อีก ก็คือจะแรงกว่านี้จาก 17 ล้านเป็นแบบน่าจะ 18 ล้านได้เลย คือไม่ธรรมดานะ บอกไว้ก่อนนะ ตัวนี้ไม่ธรรมดานะ ยิงแรงชิบหายเลยฮะ ติดเบิ้ลทีคือแบบ นอกจากมันจะ damage พุ่งไม่พอเพื่อนก็ถึกขึ้นอีกอ่ะ คือผมว่าเล่นช่องหนึ่งอ่ะน่าจะดีสุดแล้วเว้ย นอกจากเป็นกรณีที่แบบว่ามีคนเล่นช่องหนึ่งแทนมันได้ใน turn นั้น หรือว่าแบบ คุณปิดฉากมันได้ คุณมั่นใจอ่ะ คุณก็ให้มาเล่นช่อง2เพื่อเร่ง damage เพื่อนก็ได้ เร่ง damage เพื่อนเร่งให้เพื่อนตีคีง่ายขึ้นก็ได้นะ แต่ผมว่าพื้นฐานแล้วอ่ะ แบบว่าปกติที่ควรจะเล่นก็ช่องหนึ่งอะแหละ มันน่าจะ work สุดแล้ว เพราะเอาเข้าจริงไอ้พวกทีมฮีโร่ตัวร้ายนี่ตัวช่องหนึ่งมันไม่ได้มีนะ มีแค่แม่งคนเดียวตอนเนี้ยที่แบบดูมันจะเป็นอันดับหนึ่งสุดแล้วอะมันคือโกฮังบีสแห่งทีมฮีโร่ตัวร้ายก็ว่าได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้แคร์นะครับ เล่นผสมกับทีมตัวดีมันก็อาจจะไม่สุดเท่านี้ เพราะว่ามันจำเป็นต้องมีตัวละครตัวร้ายทั้งหมดใน turn ไง ถึงจะได้ลด damage ก่อนโจมตีไปอีก ถ้าเรามีตัวดีสักตัวหนึ่งใน turn อย่างเงี้ยก็อาจจะเสียก้อนนี้ไปก้อนลด damage เพิ่มเติม 20%นะครับ ผมเลยแนะนำว่าจัดเป็น full team ตัวร้ายไปเลยน่าจะ work กว่านะ โอ้โหแล้วจังหวะนี้เขาใส่สุดไง โอ้โห full link จริงครับผม full link จริง ไม่มี link Fierce Battle เหรอเนี่ย ไม่เป็นไร อ่ะ อย่างนี้ไปแล้วกัน <laughs> ไม่มี link Fierce Battle เฉย เอาละครับ บอกเลยว่าบันเทิงแน่ เราจะลองย้ายให้มันเล่นช่อง 2 ดูไหมเพราะว่าอันนี้ช่อง 2 ต่อให้มันเสียก้อน ATK Defense ไป แต่มันก็ full link นะ คือช่องหนึ่งเนี่ย มันดีกับการที่ว่ามันยืนค้ำดักหน้าได้ แล้วก็มันจะได้เปอร์เซ็นต์ ATK Defense มากกว่าช่อง 2 แต่ช่อง 2 ข้อดีก็คือทำให้เพื่อนทั้ง turn เก่งขึ้น แล้ว damage อ่ะ ผมว่า damage คงไม่ต่างกันมากขนาดนั้นกับช่อง 1 เพราะอย่างน้อยยังได้ ATK 60% นั่นเองนะครับ ก็เลยคิดว่าเล่นได้ ไม่น่ามีปัญหาอะไร ไปเก็บไปครับ ปั๊บ ลิงบิ๊กเบดบอสหายแล้วเมื่อกี้มันฮิวเด้งขึ้นมาจากไอตัว เมจิกคาบูล่าอะไรเนี่ยนะครับ ต้องรอให้มันโดนเตะอัดเข้ามาเจ็บๆ ลิงบิ๊กเบดบอสหายนะครับ ต้องรอโดนเตะให้มันเจ็บๆก่อนอุ้ย ตายปะเนี่ย ไม่น่าตาย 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 ผมว่าไม่น่าตายนะ เอาแล้วนะ อันนี้มาเอาลงใหม่นะครับ ก็ คือที่เห็นด้านหน้าเนี่ย passive เต็มแน่นอนถ้าเกิดว่ามันโดนเตะมาครบทุกอย่างแล้วนะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ผมจัดแบบพยายามจัดเป็น rotation เดิมก็คือมีลิงก์แบบเกือบ full link อันนี้เสียดายที่มันขาดแค่ลิงก์เดียวคือ Face Battle นะครับ คือต้องทำใจจังหวะ turn นี้มันเล่นช่อง 2 ไม่ได้จริงๆว่ะ ต้องเล่นช่อง 1 ไป ขอแค่อย่างเดียวคืออย่าลั่นไม้ตายใส่แล้วกัน ผมอยากเห็นท่าไม้ตายมันว่า full passive มี sup มีลิงก์เยอะเนี่ย มันเท่าไหร่ มา ฮึบ20 ล้าน นี่มันโกฮังบีทชัดๆ 20 ล้านที่ sup เพื่อนได้แล้วก็ลุ้น cri high chance ไม่ติด ถ้าติดขึ้นมาก็ระดับพการนะครับ บอกเลย ติดเบิ้ลไม้ตายทีคือแบบมันจะเดือดมากนะ แนะนำว่าให้อัพเบิ้ลนำแบบ 20 up ไปเลยอะใส่ skill off ใส่เบิ้ลเพิ่มไปเลย จะได้แบบว่านี่แหละ damage จะกระหน่ำมาก เพราะว่าตีหนึ่งครั้งอ่ะอาจจะไม่สะใจใครบางคนไง 20 ล้าน1ฮิตอาจจะไม่สะใจ อยาก 20 ล้าน2ฮิตก็ใส่เบิ้ลนำไปซะ แล้วก็ลุ้นให้มันติดเป็นท่าไม้ตายเอา เอาละครับ จัดมาครับรอบนี้ว่ายังไงครับผม ทุกคน โอเค passive โทวะทำงาน โทวะเวลามันเลือดต่ำกว่า 50%เนี่ย มันจะฮิวเลือดขึ้นมาเต็มหลอดได้มั้ง นะครับฮิวเลือดขึ้นมา 50%เต็มหลอดนั่นแหละ แล้วก็จะ support เพิ่มเติมให้กับตัวฝ่ายตัวร้ายไป ATK Defense 60%เลย ก็คือตอนนี้ support 60%จากโทวะทำงานแล้วนะครับ มา เดี๋ยวเรามาเล่นกัน แล้วเดี๋ยว เอาเข้าจริงนี่ ผมไม่แน่ใจว่าเมจิคาบูล่าจะแทงช่องหนึ่งแทนไหวไหม ไม่น่าไหวว่ะแสนเดียวไม่น่าไหว ก็ให้ไอตัว เมจิคาบูล่าแหละ เอ้ยดีชื่ออะไรนะ Demigra เออแม่งชื่อแม่งแบบ หน้าตามันคล้ายกันอ่ะ มันคือตัวเดียวกันหรือว่าคนละตัวทุกคน น่าจะเป็นคนละตัวป่ะมันคนละชื่อกันนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามีเขาเหมือนกันเลย ก็ผมคิดว่าให้มันช่องหนึ่งเหมือนเดิมมาดีแล้ว เพราะว่าสุดท้ายแล้วคืออย่างที่บอกว่าทีมเนี้ยตัวช่องหนึ่งเก่งๆมันไม่มีอ่ะมันมีน้อยมีแค่เนี้ยตัวเดียวเลยแบบโดดๆเด่นๆนะก็ให้มันช่องหนึ่งไปแล้วกันนะครับ อย่างน้อยก็ ลิงก์บิ๊กแบดบอสไม่ทำงานไม่เป็นไร support แต่โทว่าทดแทนได้นะครับ ถ้าอัดไม้ตายเข้ามาช่องหนึ่งก็ นั่นแหละครับรู้งาน ไหนมาลองดูซิว่าจะตายเลยไหมเพราะว่า defense มันก็แค่ 200,000 นะแต่ว่าลด damage 80% นะ 200,000 โอ้ยก็ได้อยู่นะโอเคทำงาน Big Bad Boss พอดี damage 22 ล้านนะครับ รอบนี้ขอคีได้ไหม ไปเลย Spirit Bomb โอ้โห3หลอดติดเบิ้ลธรรมดาแหม่น่าเสียดายครับเบิ้ลธรรมดาแม่งยิง6 ล้าน 5นะ ถ้าเบิ้ลไม้ตายทีนี่คือแบบจะไป25ล้านก็น่าจะถึงได้เลยอ่ะโอ้โหเดือดนะเดือดเลยไอ้นี่ครับเมจิกคาบูล่า17ล้านโอ้โห เจ้า แรงจังอ่ะ แรงมากเลยนี้ อย่างแรงเลยนี่คู่นี้อย่างแรงเลยครับแล้วด่านโกเกต้าบูโซนแม่งบางได้ไงเลือดไหลเป็นสายน้ำเลยเมื่อกี้ <laughs> แต่ว่าครั้งเนี้ยอาจจะตายได้เลยเพราะว่า support ไม่เหลือแล้ว <laughs> ไม่เหลือ support อะไรแล้ว defense 201,000นะครับผม ไม่เหลือใครให้อยู่เคียงข้างแล้วต้องคอย heal จากไอ้เมจิกคาบูล่า heal เพิ่มขึ้นมาแบบนี้ ฟับ โอเค ก็ยังคงมีลิงก์ทำงานอยู่ เอาละ คือ phase เมื่อกี้มันไม้ตายเข้ามาหลัก 200,000 phase นี้ก็น่าเพิ่มมาจาก 200,000 เป็น 300,000 แหละ <laughs> เพิ่มมาทีละแสนดูซิว่าไม้ตายโกเกต้าซูเปอร์ไซย่ายังจะแทงได้ดีอยู่ไหมนะครับยังจะรอดจากน้ำมือไม้ตายโกเกต้าร่างนี้ไหม เฮ้ย เลือดเหลือ 50,000 แม่งเอ้ย โดนมา 300,000 จริงด้วย damage 18 ล้าน damage แบบมีแค่ลิงก์กับไอ้เจ้าคู่ลิงก์เพื่อน buddy มันก็คือเมจิกคาบูล่าแล้วก็ support ไม่มีแต่ก็ยังยิง18ล้านได้ ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆ damage แรงแทงให้ทีมได้ครับ เพราะว่าด่านนี้มันตีแรงมากเว้ยเราไม่ใช้ item ไม่นะประเด็นอ่ะแล้วมันรอดจากน้ำมือไม้ตายพวกโกเยต้าได้ก็ถือว่าถึกมากแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นด่านสมัยใหม่แบบใหม่จ๋าๆเลยก็อาจจะตายได้อยู่ดีแบบพวกที่มันตีแบบเถื่อนๆอ่ะก็น่าจะถึงขั้นแบบตายได้ต่อให้ลด damage 80% ก็ตาม นะ คือหลังจากที่มันโจมตีไม้ตายอ่ะมันไม่มีปัญหาหรอกครับ defense หลังยิงมันบวกเพิ่มไงแต่ปัญหาก็คือแบบโดนดักหน้าแหละ คราวนี้เนี่ยผมจะมาลองเล่นแบบให้มันยืนช่อง2เพื่อเอาผล support ดูว่ามันจะ damage เท่าไหร่แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยจะตีคีได้ขึ้นง่ายจริงไหมนะครับก็เดี๋ยวมาลองดู ซึ่งก็จะเป็นจังหวะที่ว่ามีโทว่า support แล้วก็ passive เนี่ยโดนเตะครบ6ครั้งเรียบร้อยนะครับมีลิงก์ Big Bad Boss ทำงานไปเดี๋ยวเราไป test กัน แล้วก็เพื่อความชัวร์ผมจะใช้ item ป้องกันไว้เผื่อด้วยเพราะว่า มันต้องมีคนตายแน่นอน ถ้าไม่ใช้กัน เอ้ยแม่งเอ้ยเนี่ยข้อเสียคือพอเราไม่ได้อัพลิงก์10อะแป๊บแป๊บฮิวเลือดเด้งขึ้นมาแม่งก็ลิงก์ก็เสียแล้วเห็นไหมเมื่อกี้ยังบอกเลยว่าลิงก์ Big Bad Boss ทำงานเก็บลูกแก้วปุ๊บลิงก์แม่งหายเลยน่าเสียดายมาก นะก็ไม่เป็นไรครับมา หวังให้มันได้ ให้มันกุยกาต้าอัดไม้ตายใส่เมจิกคาบูล่าเนี่ยอาจจะเจ็บได้อยู่14ล้านไม่คีแล้ว1ดอกไม่เบิ้ลนะครับ ไม่อะไรเลยมากุยกาต้าไม้ตายอัดเข้ามา ให้มันเลือดต่ำแล้วมันทำงานบิ๊กเบสบอสเนี่ยอยากเห็น damage ช่อง2ว่าเท่าไหร่ โอเคสวยครับไม่เข้านะฮะ17ล้านก็ดูไม่ค่อยห่างเลยนะ คือเล่นช่อง1เนี่ยมันจะไปหลัก20ล้านได้ปาไปหลัก20กว่าล้านแต่ช่อง2ก็ไม่น่าเกลียดเหมือนกันก็17ล้านแถวเนี้ยประมาณ15ล้าน17ล้านได้ครับ ยิ่งคุณอัพลิงก์10ทุกลิงก์อ่ะมันจะเดือดกว่านี้เยอะเลยเพราะว่าจะได้เปอร์เซ็นต์ต่างๆจากพวกลิงก์ที่เหลือด้วยเปอร์เซ็นต์นิดนึงนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะเด้งขึ้นมาเยอะนะครับรอบนี้ไม่มี sup แต่ full link นะครับเพราะมีลิงก์ Fierce Battle โอเค มา ก็อันนี้ เมจิกคาบูล่าบอลลุง4ลูกบวกวิสก็เป็น 80% แทงไหวไหมไม่รู้ defense 250,000กัน damage 80ผมว่าตุยได้เนี่ย <laughs> แม่งเอ้ย โชว์ยากจริงพอกูไม่อัพลิงก์เนี่ยต้องอัพลิงก์จริงว่ะทุกคน หาไปหาอัพไปนะดูคลิปนี้จบใครไม่ได้อัพไปหาอัพซะนะครับว่างๆปล่อยจอค้างอ่ะ นั่นแหละ โอเครอดครับ15ล้านตัวนี้ จะยิงคีขึ้นมาหน่อยไหมสักครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนายได้ผล sup cri rate จากเพื่อนแล้วนะเว้ยนายจะคีให้เราเห็นสักครั้งหนึ่งได้ไหม ไม่คีเลยครับ แต่มันก็โอกาสประมาณ 20% ขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาแต่มันก็แบบไม่ได้การันตีไง ก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ติดนั่นแหละ15ล้าน อันนี้คือแบบเลือดเต็มนะฮะ เนี่ยแหละคือ damage อะเห็นได้เลยว่ามันไม่น่าเกลียดเลยเว้ยทำหลัก15ล้านได้ทั้งที่ว่าไม่ได้ run link Big Bad Boss ด้วยซ้ำแล้วก็ไม่ได้มี support ด้วยซ้ำนะ ขนาดแบบ ไม่ได้อัพลิงก์10ทุกลิงก์อ่ะมันยังดูแบบใช้งานได้ดีมากๆเลยถ้าเกิดว่าใครมีปลดเส้นทาง2ทางดาวลุงเนี่ยตัวละครนี้คือจะเก่งมากในทีม dragon ball heroes นะครับแต่ก็จะแบบมันจะออกแนวเป็นฝ่ายแนวแบบทีมตัวร้ายหน่อยอ่ะ ถ้าเล่นกับพวกโกคูบูเนี่ยก็คงจะไม่ work เป็นเรื่องของด้านเรื่อง link skill ด้วยปัญหาเรื่องลิงก์ด้วยปัญหาเรื่อง passive ตัวร้ายด้วยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Dark Demigra นะครับ Dark King Demigra เขียวตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายของล็อตฮีโร่ที่มันมาในเกม Dokkanbattle นะครับก็เก่งมากๆนะฮะ ฮังบีสเอาง่ายๆนิยามมันคือโกฮังบีสจาก dragon ball heroes เลย นะเพราะว่ายินค้ำให้ทีมได้ลด damage ตั้ง 80% นะมันเยอะมาก defense มันแสนเดียว 200,000 ก็จริงแต่ว่าลด damage 80% สามารถรับไม้ตายได้จริงๆนะครับเนี่ยเราก็ลองมาแล้วในคลิปนี้ว่ารับไม้ตายพวกด่านกุยต้า phase ซูเปอร์ไซย่า phase ร่างผมดำก็หลัก 200,000 300,000 มันก็รอดอยู่แหละ แต่ปัญหาก็คือทีมมันจะตายไวเพราะว่าทีมนี้มันเลือดน้อยแค่นั้นเองก็เลยดูเจ็บหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็นทีมแบบพวกทีม Demonic Power อ่ะมันน่าจะดูเบากว่านี้เพราะว่าเลือดทีมจะเยอะกว่านะครับพวกทีมหลอดสลักอะไรก็ว่าไป นะ ไอ้คู่เนี้ยไอ้คู่เมจิกคาบูล่ากับ Demigra อะไรอย่างเงี้ยน่าจะเอาไปเล่นพวกทีมหลอดสลักได้ดีเลยแหละผมว่าเอาไปยืนคู่กันอะไรแบบนั้น คลิปนี้ก็เอาเป็นประมาณนี้ละกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไป ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ใครมีความเห็นยังไงกับตัวละครตัวนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้ ก็ไปแล้วครับ เจอกันใหม่ครั้งต่อไป ปิดท้ายด้วยการ ท่าไม้ตายของโกเกต้า 9 ปี สวยๆ งามๆ 1 ล้าน damage let's go เจอกันนะครับผม บ๊ายบาย